ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม พอกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม พอกับผมคือเก่าล่ะครับหมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ กะย่ามเศร้าๆนะครับผมผ้า กวนอูจูเนียร์ออกมาเล่นป่านะครับ มา มาไม้สามกุกนะครับผมกะได้ยินเสียงนะครับก็เลยตามมาเบิงนะครับ กะย่ามเศร้าๆนะครับผมก่อนสิเขาไปเฮ็ดงานกะ เวลามันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กะสิหาหมองใส่เลยนะครับผม กะ ติดตามรุ่นและรับชมเบิงนะครับผมว่าสิเป็นจังใดสำหรับคลิปนี้ ติดตามรุ่นครับผม มันมานครับผม นะครับ เป็นไม้นกสามกุกนะครับนี่ จะสิถือโตบ่นะครับ จัดไป เรียบร้อยนะครับผม แต้มที่แปดสิบเก้านะครับผมเป็นไม้นกสามกุกนะครับ มาก็ได้ยินขันอยู่นะครับแต่บ่ฮู้ว่าตัวที่ลงนี่ สิถือโตบ่นะครับผม นี่นะครับ บ่ฮู้ว่าสิเป็นสามกุกไห้บ่นะครับผม โอ้ กวนอูจูเนียร์จัดให้นะครับ สามกุกนะครับผมนกตัวนี้ นกปลานะครับ หมายนี่นะครับ กะ ต้องต้องมาเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมยามมื้อแลง ถ้าบ่เห็นขันก็มีโอกาสแมนนะครับผม กวนอูจูเนียร์หมานยามเช้านะครับ ขออนุญาตเก็บนกครับผม ก็เก็บขึ้นมารถเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ญาติมันหลุดนะครับเพราะว่า ไม้เป็นไม้สามกุกนะครับถ้าแม่นโตนี่โอ้เสียดายแย่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้อง เบิ่งไปนำกันนะครับผมว่าสิเป็นจังไดนะครับ นี่นะครับผมตัวตนเพิ่นนะครับ จักสิแมนบ่แมนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ กสิเอาเขาโกงผ้าตอไว้นะครับผมให้เพื่อนได้กินเหยื่อกินน้ำนะครับ นี่นะครับผมตัวตนเพื่อนนะครับชัดๆนี่แหละครับกสิเอาใส่โกงไว้ นะครับผมนี่ใส่เข่าใส่น้ำไว้ให้แล้วนะครับ กับเป็นแต้มที่แปดสิบเก้านะครับผมของกวนอูจูเนียร์นะครับหมานครับมื้อนี้ ถ้าถือโตก็ดีแหละครับผม นกสามกุกนะครับ แต่ว่า ก็ต้องมาเช็คอีกก่อนนะครับ มันหมานครับ นี่แหละครับผม กวนอูจูเนียร์นะครับ จัดให้ยามเช้าๆก็สิเขาไปเฮ็ดงานนะครับผม นี่นะครับ แต้มที่แปดสิบเก้านะครับผม บัดนี้ก็สิได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วนะครับ พี่น้อง กาเดี๋ยวยามเลี้ยงก็สิเขามาเบิ่งใหม่นะครับ ว่ามันถือโตบอนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับผม ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมาน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆไปครับผม